เสื้อไป
มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการทำความสะอาด
ของนักท่องเที่ยวทั่วไป คงอยู่ คู่จังหวัดสงขลาตลอดไป
จาก PA ปัตตานีครับ เมื่อพร้อมแล้วเราจะเริ่มสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทาง
นั้น ก็จะมาพักผ่อน
คนและหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วยอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ท่าน PEA ความรู้สึกยินดีนะครับที่ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าของพวกท่าน
ช่วยกันทำความสะอาด แล้วก็ไม้กวาด ทางธรรมชาติซึ่งย่อยสลายได้ ลงไปข้างล่างแถวหน้ากระดานนะครับปูพรมเลยนะครับ ปูพรมเลยเดี๋ยว พี่บอลสัมภาษณ์ก่อนไหม เดี๋ยว ใน
ไม่เราอะ อยู่ที่รถ
เดี๋ยวไปใส่มันจะได้
ครับก็เป็นกิจกรรมของ ชมรมจิตอาสา PA นะครับที่อยู่ในสังกัดของการไฟฟ้าเขต3ภาคใต้จังหวัดยะลานะครับ คือ มาช่วยกัน ทำความสะอาดพื้นที่ชายหาดแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่ที่มีชื่อเสียงตามที่ทราบกันนะครับ จะได้ ดูดีดูสบายตาสบายใจในการที่มาท่องเที่ยวหรือพักผ่อนนะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับก็คิดว่าเป็น เรื่องที่ จะต้องทำอย่างจริงจังนะครับในการ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ทำประโยชน์ ให้กับประชาชนนะครับที่อยู่ในสังคมของเราเนี่ยนะ ให้ดีที่สุดนะครับซึ่งก็ทาง ชมรมจิตอาสา PA เนี่ยมีความตั้งใจจะทำ มาโดยตลอดนะครับในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ